เรามากินกันดีกว่าสุกี้ตี๋น้อย เนื้อดีมาก เนื้อหวานมาก โอ้โห ชีสนี่เขานำเข้านะ เอาล่ะ ตอนนี้เราบุกมาที่สุกี้ตี๋น้อยสาขารัตนาธิเบศร์นะครับ อันนี้คือสาขาที่ใหญ่ที่สุด ไป คือในสุกี้ตี๋น้อยมันเป็นมากกว่าสุกี้นะ เขาก็จะมีบรรยากาศอย่างเงี้ยให้เราได้ถ่ายรูปด้วย โอ้ ต่อคิวครับ ผมไม่เคยมากิน แล้วผมอยากมากินมาก สุกี้ตี๋น้อยเขาบอกคนเยอะมาก เก้าอี้เนี่ยรอคิวเลย แล้วผมก็มารอตรงนี้สวัสดีครับ อ๋อ ท่านเดียวครับ ขอหนึ่งโต๊ะครับผม เขามีหุ่นเสิร์ฟอาหารนะ จะเป็นหุ่นแบบเนี้ย แล้วนี่เขาจะพาไปเลยเหรอ สวัสดีเราชื่ออ๋อ โต๊ะนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราอยากกินเนื้อมาก เนื้อเราเอาสองได้ไหมเนื้อ หรือเราอย่างนี้ไหมหมดนี่เลยอย่างละหนึ่ง <laughs> น้ำซุปมาแล้วนะฮะน้ำซุปมาแล้ว เฮ้ยเขามีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟว้าว
อาหารของคุณอยู่ถาดที่หนึ่งได้อาหารครบแล้ว ช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานอาหารให้อร่อยค่ะ
โอ้โหสั่งมาขนาดนี้ การมาสุกี้ตี๋น้อย พอคุณรับบัตรคิวเสร็จปุ๊บ คุณจะมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเขาจะมาที่โต๊ะ จากนั้นคุณสั่งเลย มาดูในหม้อดิดูในหม้อดิ แกะกุ้งออกให้หมดเลยนะ แล้วเรียงไว้ให้เรียบร้อยอย่างนี้เลย น้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบ มีแบบเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแบบนี้เลย ทีนี้มาดูตัวที่เขาแนะนำและ recommend เลย นี่ครับ เป็นพวกตระกูลลาวา คือจะมีไข่อยู่ตรงกลางเงี้ย คนให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เอาละ เรามากินกันดีกว่าสุกี้ตี๋น้อย วู้ฮู้ เนื้อเนื้อ เนื้อดีมาก เนื้อหวานมาก โอ้โห ชีสนี่เขานำเข้านะ อย่างนี้ แล้วก็จุ่มเข้าไปในชีสอย่างนี้ว้าว กินจิ้มกับชีส อร่อย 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 ปัจจุบันนี้เขามีอยู่ประมาณ สามสิบ สาขาได้นะ เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณนักตีห้าแน่ อร่อยจริงๆ เจนนี่อย่างอ้อเนื้อหมดเงี้ยอ้อสั่งไงโบกธงเหรอ
รับอะไรคะ
หนูเป็นนางสาวหรือเป็นนางฟ้าเนี่ยครับ เนื้อหมดนะ
โอเคค่ะ
นี่นี่กุ้งกุ้ง ทีเด็ดเขาเลยนี่เป็นแบบชีสโอ้โห ดูเนื้อชีสอยู่ข้างในดิโหเด็ดเลยเด็ดเลยอร่อยอร่อย นี่โหดูหอยก็เป็นนิวซีแลนด์ตัวโตด้วยนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยอะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ หอยอร่อยหอยสดมาก
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
โหดูเนื้อเขาดิคนสายเนื้อผมว่าไม่ควรพลาดเลยการมาทานสุกี้ตี๋น้อยครับราคาอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ่ายแม็กซิมัมสุดสองร้อยห้าสิบห้าบาทรวมแวตรวมอะไรหมดดูเส้นเนื้อดิเขาใช้ของดีคุณภาพดีเลยนะชอบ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  เข้าใจแล้วทำไมคนถึงมาต่อคิวสิ่งที่สุกี้ตี๋น้อยทำให้เรากินมันคือของเกรดคุณภาพเลยเป็นพรีเมียมอยู่ในราคาที่เราจับต้องได้โหมีความสุขมากๆขอบคุณสุกี้ตี๋น้อยนะฮะที่ใช้ก๊าซหุงต้ม พี ที ของเราทุกสาขาเลยขอบคุณจริงๆฝากติดตามช่องสุขเต็มแม็กซ์ด้วยผมยกให้นี้เลยเป็นที่หนึ่งเลยสมมติที่เป็นคนรักเนื้อนะและชอบทานเนื้อนะกับน้ำซุปที่เป็นน้ำซุปดำของเขาอย่างเงี้ยเป็นแบบโชยุอย่างเงี้ยอร่อยมาก ปักหมุดจากปั๊ม พี ที ของเรานะในซอยเรวดีประมาณห้านาทีเองมาได้เลยสุกี้ตี๋น้อยรัตนาธิเบศร์นะขอให้มีความสุขครับกับการรับประทานอาหารแบบนี้หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขแบบผมเหมือนกันนะโอเคอ๋อขอกินต่อก่อนสวัสดีครับ ถ้ากินไม่หมดเราโดนไหม
โดนครับ
อ๋อโดนปรับเหรอ
โดนกระทืบ
โดนกระตื้ออะหยอกหยอกหยอกแฮ่ กายภาพอีกแล้วโอ้ย